จะต้องได้ฟังทั้งหมดทั้งมวล เก็บเอาไป
จ้าสวัสดีจ้า
พิจารณา
พ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้า
อย่าไปเก็บไว้ในใจ
จ้า มื้อนี้พวกเฮาครอบครัว
สิ่งที่มันผ่านมาและผ่านไปมันผ่านไปแล้วมันก็ผ่านมา
พากัน มื้อนี้บ้าน
เนาะ นี่เพิ่นว่ามาอบรมจิตและสันดาน พิจารณาสังขาร เฮาจะได้เห็นเบิด
บุญนำเพิ่นจ้า
เล็กๆ น้อยๆ แล่นหันๆ ก็มี ย่างสามขาก็มี ส่วนมากวัยส่ำนี้กำลังตักตุ่มตวงนะ ย่างมากก็ตักตุ่มตวง ตักตุ่มตวง นี่แหละพิจารณาสังขาร ถ้าเฮาบ่ตายง่าย เฮาต้องเป็นจังซี่ จังซี่ จังซี่ กล่าวเปิดงานแล้ว เฮาก็จะได้บวชเนกขัมมจารีชีพราหมณ์ต่อเนื่องไปเลยนะ บวชเนกขัมมจารีชีพราหมณ์ ฟังพระธรรมเทศนา ฟังโอวาท เสร็จแล้วก็จะเป็นไปจนถึงจบภาคต้นแล้ว รอบดึกก็จะฟังพระธรรมเทศนาอีกหนึ่งกัณฑ์ เสร็จแล้วก็จะได้สวดภาคปลายไปจนถึงสว่าง อันนี้คือกำหนดการระเบียบงานพุทธาภิเษกนะ ที่ได้ปฏิบัติกันมา ดังนั้นแล้วนะ พระญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาที่อยู่ภายในบ้าน ที่มาแจ้งความจำนงไว้แล้ว ก็ขอเจริญพรเด้อนะ เพราะว่าใกล้จะถึงเวลาสวดพระปริตตมงคลแล้ว ก็ขอให้พระญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาบ้านใกล้เรือนเคียง บ่ว่าจะเป็นบ้านไทรทอง บ้านเราโพธิ์ทอง บ้านโพหมู่ 1 บ้านโพใหม่หมู่ที่ 2 และโนนสีทอง อันนี้หลานข่อยก็มัก ลูกข่อยก็อยากกิน หาวมา หาวมา เอามากินบ่เบิดหมดเจาะสมน้ำหน้า
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตถ่ายคลิปไปเด้อจ้า
เฮ็ดจังได๋กิเลส
ต้องขออนุญาตก่อนค่ะ อันนี้เพิ่นเฮ็ดโรงทานโอวัลตินเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เพิ่นก็ได้มีโอกาสมาบวชชีพราหมณ์นำกันเด้อค่ะ อยู่วัดบ้านไทรทองพี้ค่ะ พ่อแม่พี่น้อง
อันนี้ก็เป็นตาแซ่บ
อาจารย์แม่บ้านสิพาย่างชมบรรยากาศเด้อค่ะ
หอบเอาบัดนี้ กินบ่เบิด พระเวทมาเด้
กะอัน 2 ทุ่มพุ้นละจ้า เวลาเพิ่นบวชชีพราหมณ์เด้อจ้า พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวอันแม่บ้านสิพาย่างไปเบิ่ง
แล้วเรา
กรรมการเด้อค่ะ มีแต่ผู้สวยๆ เด้อจ้า
วิเศษนั่นคือปัญญา เฮามาหาเอาปัญญาคนโยม อย่ามาหาเอาความโลภ ความโกรธ และความหลง อันนี้คือสถานลานบุญ สถานลานธรรมนะ ก็หวังว่าคงจะเข้าใจว่าเวลา ต่อไปนะ
สวัสดีจ้า ขออนุญาตถ่ายคลิปไปเด้อค่ะ
พระอาจารย์ธวัชชัย ได้เวลา 18
ขออนุญาตถ่ายคลิปไปเด้อค่ะ
กราบนิมนต์พระคุณเจ้า
กรรมการก็มีแต่ผู้สวยๆ เด้อจ้า
อย่าให้มันเป๊ะดิ ก่อน 10 นาทีให้ขึ้นถึงอาสน์สงฆ์ เข้าใจ
คุณแม่ผู้สวยก็สวยสวยจ้า จ้า
ออกมาบวชชีพราหมณ์นะคะ
ทำบุญนำกันเด้อค่ะ
เอาคุณแม่สาดวัดเด้อค่ะ สาดวัดบ่มีคนจองค่ะ เข้าไปเลย คุณแม่ เฮาเอาสาดมา เฮาบ่ปูก็ได้ นั่งสาดวัดก็ได้ เพิ่นปูไว้ให้คุณแม่ บ่ได้มีไผจอง โอ้ย สมมุติว่าเพิ่นย่างหนีไปปูสาดหม่องใหม่เบิด สาดอันนี้สาดวัดเด้อค่ะ เพิ่นปูไว้ให้นะคะ เอาเลือกนั่งได้ตามสำบายค่ะ สำพอว่าเพิ่นคือไปปูสาดทางหลังเบิด <laughs> เอาสาดปูอยู่นี่แม่นสาดวัดเด้อค่ะ บ่ได้มีไผจอง มันบ่คือหมอลำคำผุนเด้ <laughs>
ลั่นคล้องนี่ก็ได้
ลั่นคล้องแบบไหน
นี่ นี่นะ สาม
เอากรรมการนะคะ กรรมการขอฝ้ายด้วย ฝ้ายอยู่เดิ่นนี่บ่มี เพิ่นเอาไปมัดต่อรถเพิ่นเบิดค่ะ เอาม้วนใหญ่ๆ มาให้ได้กรรมการ บางคนมันซื้อรถใหม่นะ จอดข้างหลัง
คุณแม่เพิ่นก็ได้มาเตรียมตัวค่ะ บวชชีพราหมณ์
เพิ่นมาดึงเอาฝ้ายเฮานี่ไปต่อกัน
ทยอยมาหลายแล้วค่ะ
มันก็เลยเบิด เอาแม่สลาดที่ว่าเฮ็ดฝ้ายไว้หลายๆ นะคะ ขอฝ้ายลงมาเลยค่ะ
เสียดายค่ะ แม่บ้าน
ฝ้ายเป็นก้อนใหญ่ๆ แล้วก็
อยากมาบวช
ฝ้ายตัวหนอน ขอตัวหนอนลงมาพร้อมด้วยค่ะ
มีโอกาสจ้ะ
เอาเป็นหยังหมู่เพิ่นบ่อยากนั่งทางหน้าแหม อยากอยู่แต่ทางหลัง บูชาเทียนอยู่ทางนี้ค่ะ นั่นค่ะ ค่ะ เล่มละ 100 บาทนะคะคุณแม่
คุณพ่อสวัสดีค่ะ บูชาเทียนทางนี้ ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะคะ
ลงทะเบียน จ้ะ ก็ลงหม่องนั่นก็ได้นะคะ ผู้ใดคุณแม่ แม่จอยมาจากทางไหนแม่
สวยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ หากัน เอาไปซอกเอา พร ดาบุตร 50 บาท เด็กชายชยากร ชุมมณี
จ้า แม่บ้านสิพาย่างไปเบิ่งโรงทานเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง
100 บาท คุณพ่อวิชัย การทั
โอ้ คุณแม่เฮ็ดหยังคือหอมห่วยๆ เด้อจ้า นี่น้ำมีหยังแน่จ้า
คุณเพ็ญศรี วงศ์คำแก้ว 50 บาท
น้ำมีหลายอย่าง
คุณแม่แก้ว
โอ้ มีเบิดซุอย่างเลยตัวนี้ หอมน้ำบักตูม หอมห่วยๆ แท้
พิทักษ์โพนะคะ ต่อยอดผ้าป่าลอยฟ้ามา 100 บาท อินทโพ โออา
จ้า อันนี้คุณแม่เพิ่นก็เฮ็ดโรงทานน้ำเด้อค่ะ นี่
อินทโพ ขอโทษ
โรงทานน้ำจ้า
คุณสมัญญา อินทโพ 100 บาท คุณหยัง จะรวม คุณสวง สวงบ่จ้ะ แม่สวง
โอ้ ข้าวจี่คือตาแซ่บแท้จ้าคุณแม่ โอ้ อันนี้การขอบคุณค่ะ อันนี้ก็โรงทานข้าวจี่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ตั้งโดนตั้งนาน
หอมห่วยๆ อยู่ค่ะ หอมไข่ห่วยๆ อยู่
เอามาใส่อีกแม่ แม่บัว
สาธุ ผู้ตีข้างกับผัดตีข้อง
โอ้ย ซิมกัน
เดี๋ยวบัดนี้ละยะ
กินข้าวกินน้ำได้ข้าวกล้องไปแล้วกินข้าวเด้อแม่เด้อ
ไข่สิไหม
น้ำเป็นแพ็คน้ำเปล่ามาตั้งไว้
แซ่บจ้า แซ่บ
เออ ลืมแล้ว
โอ้ แพ็ค เอามาตั้งไว้ค่ะ เวลาเพิ่นหิวน้ำเพิ่นก็ลุกมาเอา
อันนี้คุณแม่เพิ่นก็ปั้นข้าวจี่เด้อค่ะนี่ ปั้นนำก็บ่ทัน แต่คุณแม่แซ่บหลายก็ได้ แซ่บแซ่บจ้า
ยายแสงเอาไปจี้ขายตัวละมา
เอาไปจี้ขายใส่
ขอบคุณค่ะ
ลงทะเบียนแล้วก็บูชาเทียนทั้งนั้นด้วยจ้า เอามาแล้วคุณยายไม่ตายแล้วสนใจแล้ว เอาเปลี่ยนกัน
คุณแม่ก็ขอให้เจริญเจริญนะจ้า
สา
ธุ สาธุ
วัดด้วยค่ะเด้อ คนละขวดละขวด เปิดมาท่านี้นะ
คุณแม่จ้า บรรยากาศก็งามค่ะพ่อแม่พี่น้อง
สาธุ
คุณแม่เพิ่นกำลังทยอยมาแล้วเด้อจ้า
กำลัง
ก็มาหลาย
เข้ามา
หลายเติบแล้วจ้า
ลงทะเบียนบวชเนกขัมมจารีชี
เพิ่นกำลังพากันทยอยมาลงทะเบียนบวชนะจ้า
โอ้โห ตอนนี้ลานธรรมเราก็เริ่มขยับขยาย เริ่มจะเต็มลานธรรมแล้ว
โอ้ย คุณย่าก็มานำหมู่ตอนนี้
หลังจากนั้นก็ต่อยอด
จ้า มาได้คำดอกย่า
นะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ
กินข้าวไปย่านี่
ต่อยอดผ้าป่าลอยฟ้านะคะ บูชาเทียน
ใส่ย่านั่งใส่นี่
นะคะ เทียนนพเคราะห์นะคะ เมื่อนี้เพิ่นสิพาสะเดาะเคราะห์ให้ตัว
คนก็หลายอยู่ดิเนาะ คนก็มาบวชหลายอยู่ดิเนาะ
พุทธาภิเษก เอาเบิดทุกอย่างทุกอย่าง
จ้า จ้า เดี๋ยวหนูสิแวะบอกให้ดอก
ที่มามื้อนี้นะคะ
จ้า
มาบูชาเทียนชัยรองนะคะ
จ้า จ้า เทียน ย่าเอฟซีก็มาตอนนี้จ้า <laughs> คุณย่าเอฟซีก็มาตอนนี้ <laughs> ขอบคุณค่ะ อีน้องพริตตี้ได้กินหยังน้องพริตตี้ สวัสดีจ้ากล้องก็น้องพริตตี้ สวัสดีจ้า สวยๆ สวัสดีจ้า สวยๆ ก่อน
สวยก่อน เร็ว
เร็วๆ จ้า สวยๆ ก่อน
จ้า สวยๆ ก่อน อายอีหยังยาย
เอาจ้า เร็วๆ พีท พริตตี้ เอาจ้า โอ้ สวย สวยสวย
ไปจับลูก
จ้า บัดนี้กำลังตะเว็นตกดินเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง บัดนี้พวกเฮาก็สิได้กลับบ้านจ้า มาถ่ายบรรยากาศ มาถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจ้า มื้อนี้เพิ่นมาบวชชีพราหมณ์จ้า มาเฮ็ดบุญนำกันค่ะ อยู่วัดบ้านไทรทองพี้จ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ กันทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้พวกเฮาก็ได้กล่าวว่าสวัสดีจ้า พีท น้องพริตตี้จ้าหน่อย เอา